เย้
ว้า เฮ้ เอ๊
กลับมาอีกครั้งนะครับกับพวกเรา
ดีไน
Cover
Treasure
เย้ นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขออภัยชาว Subscriber ทุกคนด้วยนะครับที่เราไม่ได้ทำ reaction เพลง My Treasure นะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆหนุ่มๆ Treasure ของพวกเราเนี่ยก็เดบิวต์ที่เจปอง
จะป้องเด็ก
เจปองเดสกาอะไรวะไปเดบิวต์ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามีทั้งเพลงอะไรนะ
ครับ
Boy 사랑해 I love you นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มีเพลงเดบิวต์เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งเป็นแบบเวอร์
My Treasure ใช่
original ของญี่ปุ่นเลยนั่นก็คือเพลงอะไรครับ
Beautiful
แปลว่าสวย สวยเนาะสวยไหม
สวยงาม
สวย สวยจริงนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ สักที่หนึ่งนะครับซึ่ง ฝนตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ outdoor นะครับฝนก็จะตกนิดนึงขอโทษด้วยนะครับพยายามฟังนะฮะว่าพวกเราพูดว่าอะไรกันบ้างไม่รอช้านะครับไปดู reaction จากพวกเรา DIVINIZE ได้เลยครับเย้
เอ๊ะ เอ๊ะ
พร้อมกันหรือยังครับ
เราไปดูกันเลยครับ
ว้าว
มาแล้ว คือสวยนะพี่
น่ารักมาก
ชอบโทนมากเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ย
ใครอ่ะจีฮุน
ใช่ feel แบบเพิ่งตื่นอ่ะ
โด
โด
ใครอ่ะโด
ยอง
ยอง
ยอง อ้าว
อ๋อโอ้ย
ว้าวมาแล้วมาแล้ว
JUNKYU น่ารัก แอบถ่ายเหรอ
นี่ฉันดูแอบถ่ายมาชิโนะ
โอ้ยมีปีกด้วย
เฮ้ยมาชิโน่เหรอ
มีปีก
จริง จริง ชอบโทน MV มากเลยอ่ะ
โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยมาก
มาโต้ ใช่ไหม อาซาฮี
ดี
อ๋อ
เย้
ไม่ได
MV ที่แล้วนั่งรถเมล์จ้า
้
เอมี
MV ที่นั่งเครื่องบินแล้วจ้า
นั่งเครื่องบิน อัปเกรด
MV ที่แล้วใส่8นะ
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ A301 ว้าว
อุ้ยเมื่อวาน
โอ้ยโอ้ยน่ารักมาก
หวานกลุ่ม โยโจโจ
เออ
โอ้ยร้องแรปยาวมาก
คุมโทนดีมาก
โอ้พี่ซอก
มาแล้ว อันนี้ อ๋อที่เป็นที่ถ่ายรูปใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
อ๋อนี่ไงรูปนี้ที่เขาแคปมากัน
อุ้ยอุ้ยชุ ดน่ารักมาก
เป็นชุดอนุบาลเลยครับ
เหมือนแบบ เหมือนอารมณ์เหมือน ใช่ใช่
อนุบาลหมีน้อย
มีพรินซ์ด้วยอ่ะ
แล้วไปถ่ายรูปกับเพื่อนนะพี่
ใช่ใช่อนุบาลหมีน้อย
โอ้
ยิ้มตลกมากเลย
เออ
มีอาซาเฮก็ต้องมีแจฮยอกก่อนนะ
อบอุ่นเนาะ ไอ เออ Heartbeat อะ
เครื่องบินอีกคน
นั่งคนละลำนะแบบเป็นเครื่องบินส่วนตัว คนละลำ
หล่อ สุดจัด
ฉัน โอ้โห
ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆนอน
อุ้ย
บัก อ้าว
ตัวเล็กมาก นี่
โอ้ยโอ้ยถ่ายเป็นคู่ด้วยอ่ะ
มันจะมีคู่หนึ่งว่าแล้วเห็นไหม
MV ดี
อะไรเราเห็นอะไร
อาซาฮีกับ แจยองอ่ะ
<laughs>
เอาเวอ่ะอันนี้อีกลำหนึ่ง
12 คน12 ลำหรือเปล่า
ก็คือสามลำแล้ว
เอาเหรอฟ้าร้องนะครับตอนนี้
เมื่อวาน
เย้ จบไปแล้วสำหรับ MV Debut ของ Treasure ที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ feel แรกเรารู้สึกว่ามันมีความอันนี้คือแบบไม่รู้เลยนะเห็นน้องๆบอกว่าเป็นอะไรนะเป็น
เป็นเพลงที่ประกอบอนิเมะเรื่อง Black Clover มาก่อนแล้วก็มาทำ MV ที่หลัง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ซึ่งปล่อยเพลงมาก่อน
คือ มัน on air มาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นปล่อยแบบ TV size ประมาณนาทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงมิวสิกวิดีโอเนี้ยเหรอ
ใช่ไม่เพลงครับเพลงอะครับ
ไม่พี่แค่เพลงเฉย
เพลง
อ๋อแต่ MV ยังไม่ออกใช่ป่ะ
เพลงอะ ใช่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 
ใช่เพิ่งออกมาไม่นาน
คือเอาจริงวัฒนธรรมของการปล่อยเพลงของญี่ปุ่นน่ะส่วนใหญ่เขาจะชอบเปิดอย่างที่ก๊อฟบอกเลยคือเขาจะฉาย
คือ
on TV side แต่ว่าแล้วแต่ศิลปินบางวงนะครับว่าแบบว่าจะปล่อยมาแบบ1นาทีในช่วงข่าวตอนเช้าอะไรเงี้ยหรือว่าจะปล่อยมาแบบทั้งเพลงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าญี่ปุ่นน่ะเขาจะปล่อย teaser อ่ะเป็นเพลงออกมานานมากๆกว่าจะมาถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ย
นานนะ
ก็เลยแต่ว่าเขาปล่อย teaser ไม่เหมือนเกาหลีนะเวลาเขาปล่อย teaser เขาปล่อยแบบ1นาทีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ
ใช่ใช่นาทีเขาปล่อยเกือบทั้งเพลงเลยครับ
ย่าง เกาหลี15วิอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะทิ้งช่วงจาก
ใช่
teaser อะมาเป็น MV นานนานกว่า นั่นแหละ ซึ่งใน feel รู้สึกว่าเราก็รู้สึกไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่แปลกใจที่เพลงมันจะออกมาแนวนี้ เพราะจริงๆอ่ะมี Japan line มีญี่ปุ่นไลน์อยู่ในนี้สามคนใช่ไหมโยชิฮารุโตะแล้วก็อาซาฮีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ้ยสี่คนแล้วก็มาชิโฮด้วยเออก็เลยบอกว่าเราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ในความรู้สึกเราเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆอ่ะคิดว่าตั้งแต่ตอนเดบิวต์แล้วว่าเพลงแนวนี้มันต้องมาแน่นอน
โอ้ยคนหนึ่งสี่คน ผมรู้สึกว้าวอย่างหนึ่งที่ปกติแล้วเวลาไอดอลเกาหลีอ่ะพอไปเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะ production ของ MV อ่ะจะไม่ปังมากแต่สำหรับ Treasure เพลงเนี้ย
จะซ้ำกับเกาหลีใช่ไหมส่วนใหญ่
รู้สึกว่า รู้สึกว่า production มันดีมากๆทั้งเอฟเฟกทั้ง
เออ
visual effect ทั้ง CG อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนตั้งสตูถ่ายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยผม production ของที่ Japan คือเขาคัดมาดี
อืมอืม
อ่าใช่ใช่แบบ production MV มันว้าวใช่
ก็รู้สึกว่าปกติอะอย่างที่กอฟพูดเมื่อกี้มิวสิกวิดีโอของศิลปินเกาหลีที่ไปเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นอะมันจะมีความคล้ายกับ MV ของเกาหลีอะไรเงี้ยครับแต่นี่รู้สึกว่าเหมือนเขาทำใหม่แล้วก็เป็น mood and tone ของศิลปินญี่ปุ่นจริงๆ คือเราได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรเราได้เห็น Treasure ใน2 mood ในความเป็น K-pop กับในความเป็น J-pop อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออแบบ YG ดูใส่ใจกับเรื่อง production ในความต่างกันระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นเออซึ่งแบบว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่ตามเพลงทั้ง J-pop กับ K-pop อยู่แล้ว แต่เนี่ยจากที่ดูอ่ะ J-pop แบบมากๆเลยอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่า เพลงก็ใช่ อะไรนะท่อนร้องก็ดูแบบเข้าปากดีดูฟังแล้วแบบเป็นญี่ปุ่นจริง ๆ อะไรเงี้ยครับเออแต่ว่าที่สำคัญอ่ะมันรู้สึกว่าอะไรนะเอาจริงๆ Treasure เขาจะมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้ว อาจจะด้วยสี่คนปะที่แบบมาเผยแพร่วัฒนธรรมในวง
ใช่
ก็รู้สึกว่าเออพอแบบอย่างเยดัมหรือแบบอย่างใครอะแจยอกหรือว่าอย่างใครเงี้ยครับที่เป็น member คนเกาหลีพอร้องเพลงญี่ปุ่นก็รู้สึกเป็นญี่ปุ่นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเออไม่ขัดไม่รู้สึกแปลกใหม่เหมือนเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นมานานแล้ว เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็น standard ของไอดอลญี่ปุ่นสมัยนี้นะที่แบบจะฝึกกับญี่ปุ่นมาเยอะ
ต้องพร้อมกันเลย
ใช่ใช่แล้วด้วยความที่ member ญี่ปุ่นก็เยอะมันจะซึมซับเข้าไปนั่นแหละใช่ใช่อะไรประมาณนั้น
จริงจริง ก็เหมือนกับวงเคป๊อปบางวงที่มี member เป็นคนไทย ก็ต้องร้องเพลงไทยเมื่อมา
อ่าใช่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 
เอออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ
ประมาณนั้น
ก็หวังว่า Treasure จะมาร้องเพลงไทยให้พวกเราฟัง ที่คอนเสิร์ต
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง เออ นะครับหลังจากโควิดอ่ะน้องๆรู้สึกกันยังไงบ้างเอ่ยข้างหน้า มีไหมครับ
ก็เพลงเพราะมากๆเลยครับก็
อ่า
รู้สึกชอบตั้งแต่ฟังครั้งแรก
อ่า
พี่เอมีอะไรไหมครับ
นี่ครับ มีปัญหาเหรอครับไม่ใช่ครับ <laughs> คือชอบสีของ MV ไหมครับ สีมันจะเป็นแนวโทน พาสเทลอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็ อย่างเรื่องภาพเรื่องการถ่ายอะไรนี่ดีหมดครับ การตัดต่อก็ smooth และมีเรื่องอะไรอีก ทุกคนก็น่ารักมากครับ TREASURE ทั้ง 12 คน น่ารักทุกคนเลยครับ แล้วก็โยชิแรปยาวมากครับ แกะแรปยากครับ <laughs> แกะแรปยากครับ อ่ะมีใครอีกไหม
เอ๊ะเราไปเต้นนะครับ
เอาไปร้องเองครับเดี๋ยวแรปให้ดูครับ เดี๋ยวแรปไปดูเลย
ไม้โบ
มาโบ
ฟอร์ดนะครับฟอร์ดก็รู้สึกว่า รู้สึกเหมือนกันก็คือสีของ MV น่ารักมาก รู้สึกว่าดูแล้วมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเมื่อแบบดู MV นี้เนาะมันก็แบบทำให้เราสดใสเวลาดู MV นี้ใช่ใช่แล้ว แล้วน้องก้าวมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่าคะ
สำหรับก้าวนะครับก็เพลงเพราะมากครับ ฟังแล้วติดหูมากๆเลยครับ แล้วทุกคนก็ดีมากเลยครับ ครับ
ดี
ครับ
ก็คือทุกคนดีมาก
ทุกคนดี
โอเคโอเค เปล่าครับ
ฮะ ก็อย่างที่พูดครับก็คือสีแล้ว mood and tone แล้วก็ทั้ง 12 คนอ่ะปารู้สึกว่า มันเป็นไปในทางเดียวกัน แล้วก็คือแบบ อย่าง นั่นแหละก็คือเพลงเพราะมาก ใช่ แล้วก็ mood and tone ดีมาก แล้วก็การตัดต่อไม่ว่าจะเป็นฉากหรือว่า เสื้อผ้าหน้าผมก็คือดีสุดๆ ไม่มีที่ติ
ชอบน้องบอกว่าไปในทางเดียวกันเพราะว่านั่งเครื่องบินไปทางเดียวกัน
ใช่ครับ
ใน MV
ครับ <laughs> ก็ขอพูดหน่อยละกัน <laughs> ช่วงนี้พักหลังๆรู้สึกแบบว่า YG จะค่อนข้างขี้ ship วง Treasure นิดหนึ่งใช่ไหมรู้สึกขยี้บ่อยมากตั้งแต่ Treasure Map ไม่ว่าจะเป็นคู่ของอะไรนะ HARUTO JUNKYU อะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ชัดสุดๆก็คือสำหรับ MV Beautiful ก็คือแจซาฮีใช่ไหม
จะได้อีกแล้ว
ก็คือออกมาชัดมากมีการอุ้ม
เหมือนแบบเหมือน YG เล่นทวิตเตอร์อยู่อะ
ใช่แล้วรู้ว่าแบบ
คือรู้ว่า
รู้ทุกอย่างว่าแบบมีคน ship คู่นี้อยู่แล้วก็ปล่อยมาเรื่อย
คู่นี้คือ YG ชงหรือว่าแฟนคลับชงก่อน
ๆ น่าจะเริ่มที่แฟน
เริ่มที่แฟนคลับชง
โอ้แล้วเขาก็แปลว่าอ่านทวิตเตอร์ดิ
ใช่ YG อยู่ around us อะไรอย่างเงี้ยอยู่รอบๆตัวเราจริงๆนะบอก
In your area
ก็คือ YG ฟังก็คือ YG ฟังอยู่ตอนเนี้ยครับ
Hi Bangkok
นั่นแหละครับก็คือวุฒิกับผมเนี่ยจะบอกว่าแจซาฮีดีมากครับผมแค่นั้นเลย
เออ แต่มันก็ดีอะไรผู้ชายอยู่คู่กันมันก็ดีหมดแหละ
ใช่
โอเคข้างบนครับข้างบนข้างบน
ครับขอพูดก่อน ครับส่วนของTIWKAOจะชอบเรื่องแรปสามคน รู้สึกว่ามันในหนึ่งเพลงแรปสามคนให้อารมณ์ต่างกันเลย แบบว่าพอมาเป็นของคนนี้มันให้อารมณ์นี้อีกคนนึงให้มันให้อารมณ์ต่างกันก็รู้สึกว่าแต่ว่าเขาเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
อะไรเขาเป็นอะไรครับ
เขาเป็นอย่างนี้แบบว่าหมายถึงว่าอารมณ์แรปของแต่ละคนจะต่างกันให้ความยากง่ายต่างกันเลยครับ
แต่เขาก็จะแรปต่อกันตั้งแต่เพลงแรกแล้วเนาะเหมือนว่า
แบบคนนี้มาคนนี้ต่ออะไร แต่ว่าเหมือนรอบนี้HARUTOกับHYUNSUKไม่ได้แรปต่อกันนะปกติ
อ๋อแย่ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่ารอบนี้มันแบบเป็นช่วงห่าง
แต่เมื่อกี้สงสารคนดูนิดนึงตอนHARUTOออกมาแล้วนี่แบบเป็นไรไม่รู้อะ กลัวตัวเอง น้องปินครับนะ
นี่
ครับ
ผมชอบ
ม่วนมากเลยแบบว่าพวกก้อนเมฆพวกอะไรนะแสงเขาอะแล้วก็เรื่องเครื่องบินที่แบบมันบินอยู่ในห้องอะคือแบบผมชอบอะไรเด็ก
นี่ว่าถ่ายในสตูนะ แต่ว่าแบบดู ดูไม่โป๊ะอ่ะ ครับ
เพลงแบบท่อนเขาแบบเงียบไปอยู่ดีมันก็ว้าว
มันก็ฟึ่ม
ก็ฟึ่ม
มันก็ เหมือนแบบใจเราสงบไปแล้วมันก็มีอะไรให้ตื่นเต้น
ใจเราสงบ
ใจเรานิ่งไปแล้วมันแบบตื่นเต้นขึ้นมาอะไร
ครับ
ชอบท่อนเพลง
น้องเต้ครับ สาวก TREASURE คนใหม่ของเรานะ
ก็ของเต้เต้ก็คิดว่าเพลงมันดูฟังง่ายดีอ่ะมันไม่ต้องแบบมาคอยเข้าใจเพลงว่าเพลงมัน mood tone ไหนหรืออะไรยังไงเราฟังถึงเราจะไม่เข้าใจเราก็แบบว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบฟังสนุกฟังแล้วดีได้ ฟังเพลินดี
feel good นะ
ใช่
ใช่ครับอ่ะ
เข้าใจ
คุณชายครับ
ก็นะครับก็สดใสน่ารักดีครับแล้วก็ดูเป็นอะไรที่TREASURE มากเลยใน MV ก็ทุกคนดูเป็นครอบครัวเดียวกัน
โอ้ย
กันน่ารักน่ารัก
แล้วเนี่ย
ดูเป็น TREASURE ดีครับดูเป็นปกติของพวกเขาอยู่แล้วรักกันน่ารัก
เย่ ก็นี่คือ reaction นะครับ จากพวกเรา DIVINIZE Cover TREASURE นะครับ เย้
ไฟดับครับไฟดับ
คืออะไรนะครับ
ไฟดับครับก็คือเราทางเราไม่ได้จ่ายค่าไฟบ้านนะครับโทษทีนะครับ เราก็เลยจึงต้องมาถ่ายข้างนอกครับครับ
เอาตังค์ไปจ่ายค่าชุดใช่ไหม
ใช่ครับ จนหมดแล้วครับตอนนี้
นะครับ ก็เมื่อกี้จบไปแล้วกับ reaction ของพวกเรานะครับที่เห็นคนที่เห็นนะครับใส่ชุดเหลืองๆนี้ครับ กดด้านมุมขวามือนี้นะครับ จะไปดูมิวสิกวิดีโอ cover ของพวกเรานะครับ จาก DIVINIZE Cover TREASURE นะครับ ซึ่งต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเพลงมันออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ แต่พวกเราเพิ่งมีเวลาได้ทำยังไง ก็ฝากน้องๆ member ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้การตอบรับที่ดีจากทือเมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็น Subscriber ของเราทุกคนนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น เราได้ยอด Subscriber ทั้งหมด100,000แล้วเย้ นะครับก็เป็นตัวแทนขอบคุณนะครับ ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมานะครับ พวกเราตั้งใจทำ MV cover ตั้งแต่ก็เป็นตั้งแต่วันวันนะครับ ตั้งแต่อะไรที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกด้อมเลยนะครับ ทุกคนนะครับที่กด subscribe พวกเรามานะครับ จนทำให้พวกเราอะถึง 100,000 ยอด เอ้ย 100,000 subscriber เรียบร้อยแล้วนะครับยังพวกเราก็ยังจะทำผลงานดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น reaction MV cover dance นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเต้นต่างๆ เราจะพัฒนาต่อไปนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะกำลังใจพวกเราก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ เพียงแค่คุณนะครับกดไลค์แชร์กด subscribe ช่องของเรากดกระดิ่งติ๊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 งอู้
มาแล้ว
พอแล้ว
เยอะมาก
กดกระดิ่ง กดกระดิ่งตูม
แล้วไม่ใช่กระดิ่งแล้วไม่ใช่กระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องของเรานะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของพวกเรานะครับ อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกด
มาล็อก
และอย่าลืมกด subscribe ครับเราก็ยังจะทำงานนะครับ
ว้าว
เราก็ทำ ผลงานนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ในใจของทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืม sub ของพวกเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากซื้อ CD ซื้ออัลบั้มใช่ไหมแล้วก็ดู music หนุ่มๆ Treasure ไปก่อนจนกว่าโควิดจะดีขึ้นรับรองว่านี่คิดเดาเองครับ ว่าหนุ่มๆจะมาจากคอนเสิร์ตที่ไทยแน่นอนแหละ เออเหรอ มา ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เย้